งานวิจัยญี่ปุ่นเผย ปลาตัวเล็ก เคล็ดลับลดเสี่ยงมะเร็ง และโรคร้ายอื่นๆ ผลการศึกษาประเทศญี่ปุ่น เผยว่าการบริโภคปลาตัวเล็กเป็นประจำ มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากโรคต่างๆ รวมถึงมะเร็งในกลุ่มสตรีญี่ปุ่น โดยทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยนาโกย่า พบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างการกินปลาตัวเล็กกับการมีอายุยืนยาว การศึกษาครั้งนี้เก็บข้อมูลจากผู้เข้าร่วมกว่า 80,000 คนทั่วญี่ปุ่น อายุระหว่าง 35-69 ปี และติดตามผลนานถึง 9 ปี พบว่าผู้หญิงที่กินปลาตัวเล็ก 1-3 ครั้งต่อเดือน หรือมากกว่านั้น มีความเสี่ยงเสียชีวิตจากมะเร็งลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับผู้ที่แทบไม่กินเลย ปลาตัวเล็กยอดนิยมของชาวญี่ปุ่น เช่น ปลาเกล็ดขาว ปลาไข่ และปลาซาดีนตากแห้ง มักถูกกินทั้งตัว รวมถึงหัวก้าง และเครื่องใน ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญ นักวิจัยชี้ว่าการเพิ่มปลาตัวเล็กในมื้ออาหารประจำวัน อาจเป็นกลยุทธ์ง่ายๆ แต่ได้ผลจริง แม้ผลการศึกษานี้จะมุ่งเน้นที่ประชากรญี่ปุ่น แต่ผลลัพธ์ดังกล่าวสามารถสะท้อนประโยชน์ในกลุ่มคนชาติอื่นได้เช่นกัน โดยเฉพาะในประเทศที่มีปัญหาการขาดสารอาหาร ซึ่งปลาตัวเล็กถือเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญ ราคาย่อมเยา และหากินได้ทั่วไป
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998